อุ้ยซอมบี้เหรออุ้ยเจอซอมบี้เฮ้ยเหี้ยขนกูลุกเฉย ซอมบี้เจ๊ ซอมบี้เจ๊มาซอมบี้ลุงซอมบี้หมวกคาวบอยนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ โอ้ยมันวิ่งไล่เหี้ยตกใจนี่ไงล่ะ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 อุ้ยมันตี เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Trora นะครับผม Trora Survival นะครับผมเป็นเกมฟรีใน Steam เนาะแต่มันมีตัวราขายอยู่นะตัวขายประมาณ 300-200 กว่าบาทนะครับอันนี้ไปเจอตัวฟรีมามันน่าจะถูกตัด feature ไปบางส่วนนะครับธีมก็คือน่าจะตามนั้นเลยครับเอาตัวรอด Survival Zombie ผมคิดว่างั้นนะเขาบอกให้เราหากิ่งไม้30 อันตอนนี้เรามี water น้ำเปล่านะครับมีทูน่าบวกความหิว10นะอุ้ยซาวหลอนอยู่นะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ เราจะต้องออกไปหากิ่งไม้ใช่ไหม กด K เพื่อดูสมุดอะไรสักอย่างทางซ้ายออกไปสมุด up stat skill ครับผมมี skill น่าจะเป็นรักษานะครับเราเอานี้ก่อนเนี่ยอันนี้ก็เพิ่ม damage อาวุธ melee 1บวกไป1แต้ม โอ้มีหน้า craft ของด้วยทุกคนมี map เราอยู่ไหนของ map วะเฮ้ยได้เล่นอยู่อย่างเงี้ยมี quest อันนี้ไงใส่เป็น quest ให้ทำได้เงิน100นะครับหากิ่งไม้โอเคเราถือขวานละฉะนั้นแล้วเราจะต้องไปหากิ่งไม้ก่อนมันอาจจะเป็น survival game แต่มันดูก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ป่าวะ เอ้ยมีย่องมี stealth มี stealth เช็ดลูกฮ่าฮ่า ได้กิ่งไม้มา9วันแล้วตี2ทีแตกต้นไม้เฮ้ยแล้วต้นใหญ่ล่ะ ต้นใหญ่น่าสนใจ เฮ้ยไม่ค่อยน่ากลัวเลยไม่เสียวหลังจังว่า5 6ต้นใหญ่ก็ได้เท่ากันต้นใหญ่ต้นเล็กได้เท่ากันหมดแต่ต้นใหญ่ตีหลายครั้งกว่าจะแตกอะไรวะเนี่ย อ๋อข้างล่างมีหลอดเลือดครับผมสีเขียวก็น่าจะเป็นอ๋อนี่ภารกิจเสร็จแล้วได้รับเงิน100 XP 100หลอดเหลืองน่าจะเป็นหลอดความง่วงนะใช่ปะอ๋อเป็น stamina ครับผมเวลาเราวิ่งหลอดสีเหลืองหลอดสีเขียวก็คือพลังชีวิต แล้วก็มีอีก3หลอดเป็นหลอดแนวตั้ง เป็นหลอดเกี่ยวกับกระเพาะปะนั่นก็ได้ความหิวอาหารนะครับแล้วก็หิวน้ำแล้วก็หลอดง่วงนอนต้องพักผ่อน โอเคเขาบอกให้เราไปที่นู่นแล้วเราจะเจอมนุษย์คนอื่นไหมอะเราไปล่าเก้งล่ากวางนะมันอยากได้ธนูจังเลยอะ แน่ คือห้อง craft เหรอเตา craft มีเตา craft ด้วย อ่ะใช้ไม้2อันเพื่อ craft ไม้กระดาน1อันเขาบอกให้ craft โค้ดอ๋อใช้ใบไม้ใบพืช5อัน craft ไอ้ craft โค้ดมาได้1อันโอเคตามนั้นน่าสนใจอยู่ นี่ craft สัก10อัน อุ้ย craft ทีเดียวเสร็จหมดเลย เฮ้ยนี่ธนูใช้เชือก5ครับได้ธนู1ไม้เราไม่พอนี่หว่าเอ้ยเหี้ยไม้ไม่น่าไปตัดไม้ก่อนทำธนู โอ้เก็บได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะไปตัดทำไมอ่ะโอ้ อ๋อภารกิจก็บ่อยคราฟธนูด้วย กูก็ไม่ลืมอ่านภารกิจโอเคเผื่อไม้มาแล้วเดี๋ยวคราฟธนูเสร็จเราก็น่าจะมันจะต้องแบบมันดูทรงเหมือนลูกธนูมันจะมีจำกัดปะวะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะมันจะมีคราฟลูกไหม ถ้าไม่มีคราฟลูกนี่แจ๋วเลยเล่นง่ายมีไม้เบสบอลด้วย เดี๋ยวเราคราฟธนูก่อนหนึ่งอัน เย็ดลูกครับไวสัตว์อ่ะ อุ้ยลูกไม่ต้องครับอ๋อมีลูกติดมาให้20ครับทุกคนเขาบอกให้ไปล่าเดียหนึ่งตัวไปล่ากวางหนึ่งตัวไปล่ากวางกันเถอะ โอ้ เราจะยิงโดนปะวะ มันจะนัดเดียวตายปะวะ3 นัด เฮ้ยมันหลบเหรอ1 2เฮ้ยเฮียติดขี้ด้วยเราได้เนื้อกวางมากินเอาตัวนี้ด้วย โบะ โบะเข้าตูด เฮ้ยเฮียรอดขา เอาไม่ตาย3 นัดแล้ว เฮ้ยเฮียไม่โดน เฮ้ยไกลจัด เฮ้ยลูกจะหมดแล้ว ตายเอาไอ้เฮียแล้วกูออกมาขนาดนี้มึงไม่กลัวกูเหรอเนี่ย อ๋อมันกินได้เลยเว้ยมันต้องลากว่ะไอ้เฮียมันน่าจะกดคลิกแล้วเข้าตัวเลยเนาะเขาให้ craft แคมป์ไฟ craft แคมป์ไฟต้องไป craft ในบ้านไหมเนี่ย craft แม่งตรงนี้ได้เลยปะ ไอ้เฮีย craft ได้เฉยแล้วก็จะอยู่ในกระเป๋าแล้วใช่ปะเย็ดลูกแคมป์ไฟอยู่ในกระเป๋า อ๋อกดวางได้เลย มันกลางเดินกลางแจ้งเกินไปไหมไม่เป็นไร ใช้ไม้เพื่อทำถ่านเหรอเพื่อทำเชื้อไฟเหรอทำโค อันนี้ก็คือย่างเนื้อบวกความหิว40เลยว้าว แล้วไฟมันไม่ลุกอะฮัลโหลแล้วแคมป์ไฟไม่มีไฟลุกอะ นี่ไงทำลูกธนูอะ ไม้2ท่อนได้ลูกธนู3ลูกเป็นไปได้ไงก่อนแล้วกองไฟเราเอากลับไปได้ไหมเนี่ย ตอนนี้เราเหมือนจะหิวน้ำอะเรามีน้ำที่ได้จากตอนเก็บมาที่แรกอยู่ขวดหนึ่ง ปั๊บ stone plank นี่ไง wood plank ไม้กระดานหรอ craft ไม้กระดาน อาชีพหายแล้วไม้พุ่งไป craft ลูกธนูหมด ไม้กระดาน10อันต้องไปตัดไม้ใหม่ ดนตรีมันดูเศร้าหมองจังเลยอ่ะ อุ้ยซอมบี้เหรอ อุ้ยเจอซอมบี้ เฮ้ยเหี้ยขนกูลุกเฉย เรายิงซอมบี้กันเถอะทุกคนมันกินได้ป่าวะซอมบี้อ่ะ นี่ไงล่ะ อุ้ยแล้วมันวิ่งใส่เหี้ยขนกูลุกเลย เอ้ยไม่ตาย3 นัด 4 นัด เก็บลูกธนูคืนได้ไหมเฮ้ยซอมบี้มีลูกกระสุนมีดินปืนมีเชือก มีโค้ดมีขวดเปล่าซอมบี้พกขวดเปล่าทำไม เฮ้ยเก็บลูกธนูคืนได้ว่ะ เจ๋งเจ๋ง เสียวมันเข้าหลังจังเลยอะ ซอมบี้ไม่ได้วิ่งเร็วอะไรเนี่ย เข้าหัวเฮ้ย เฮ้ยซอมบี้เจ๊ ซอมบี้เจ๊ ซอมบี้เจ๊ ซอมบี้คุณครูเหรอ ขวดเปล่าขวดเปล่าขวดเปล่าไม่เอาเก็บลูกธนูได้ไม่หมด มันค่ำแล้วอ่ะซอมบี้มันก็เลยออกหรือเปล่าหรือว่ามันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ววะไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็น โอเคช่างมันเดี๋ยวเราจะต้องไป craft ไอ้นี่ก่อน อุ้ยขนลุก <laughs> เจอซอมบี้นิดเดียวขนลุกเลยเขาบอกให้ craft ไม้กระดาน10อันอีก9อัน ได้โค้ด5ได้ใบไม้มา25ได้ XP 200เวล3เดี๋ยว up skill ต่อ อ๋อนี่แทงน้ำมีเครื่องกรองน้ำเล็กๆด้วยว้าว rain อะไร rain catcher อะไร catcher นี่คือเครื่องกรองน้ำฝนอย่างเงี้ยเหรอ ไม่รู้กูก็ไปเรื่อยเปื่อย แล้วเขาให้เราไปไหนอ่ะ go to the down ไอ้เหี้ยแม่งค่ำแล้วว่ะไปไงอ่ะมันมืดแล้วอ่ะ เห็นแม่พอมืดแล้วน่ากลัวเฉย แล้วเหี้ยแล้วฐานเรามันไม่มีไอ้นั่นปิดอ่ะ ไฟฉายอยู่ไหนวะ What the fuck นี่ไฟฉายอย่างนั้นเหรอนี่คือไฟฉายใช่ไหมเนี่ยแสงแวบๆเนี่ย โอ้โหกูจะไม่เห็นอะไรเนี่ยโอ้โหไฟฉาย ไอ้เหี้ยตัวละครเรานอนไงอ่ะ ไม่มีที่นอนเหรอไม่มีคราฟที่นอนเหรอ แล้วก็เช้าแล้วทุกคนเราได้เวลาที่จะออกผจญภัยแล้วเราจะเข้าไปในเมือง240เมตรเพื่อที่จะตามหาเศษเหล็กใช่ไหม scrap metal แล้วมันมีซอมบี้อยู่ไหมอ่ะเฮ้ยซอมบี้ยังมีอยู่เลยอ่ะอย่างนั้นเราจะฟาร์มซอมบี้ไปด้วยเลยแล้วกัน เจ้าซอมบี้เจ้าซอมบี้ เราตะบองฟาดไม่ได้เหรอวะ มาซอมบี้ลุงซอมบี้หมวกคาร์บอย นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะอุ้ยสองทีตายเลยอ่ะโอ้ยซอมบี้เยอะอยู่นะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะอุ้ยซอมบี้พกลูกปืนเต็มเลยอ่ะอุ้ยแล้วซอมบี้แม่งเยอะด้วยนะ เราต้องเก็บให้หมดใช่ไหม นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะอุ้ยซอมบี้อ่อนแอ ซอมบี้พกก้อนหินด้วย นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ มันมีเสียงร้องอยู่เลยมันตัวมันอยู่ไหนอ่ะ อ๋อในบ้านก็มี โอ้ยมันวิ่งไล่ไอ้เหี้ยตกใจ นี่ไงล่ะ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 อุ้ยมันตี3ศพครับผมอ๋อตัวนี้รูทไม่ได้เหรอ เขาแล้วให้เรามาหาเศษเหล็กในบ้านเหรอ มีอะไรบ้างก็ไม่รู้ โอ้ยของเต็มกระเป๋าเลยทีนี้ อันนี้ร้านเฮ้ยเฮียโชว์รูมรถ เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้ากองขยะกูก็รื้อ เฮ้ยอยากใช้ระเบิดอ่ะ เอาไอ้เหี้ยปาเองไว้ ระเบิดแค่นั้นน่ะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะลุง ลุงอะไรของลุงเนี่ย ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ เฮ้ยได้ของเยอะอยู่นะ มีไหมซอมบี้นู่นไงซอมบี้เจ๊ เคาน์เตอร์ร้านค้าอะไรอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจตกใจตกใจอีเด็กเหี้ยอีเด็กเหี้ย ซอมบี้ป้าแก่ๆซอมบี้ป้าแก่ๆตบหมดครับผมไม่สนลูกใครตอนนี้ เอารุดไม่ได้ไม่มีของ มีบางตัวที่ไม่มีของด้วยเตาแก๊สมีประจงประแจมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะไรเนี่ยตู้ไปรษณีย์ ในตู้ไปรษณีย์มีเชือก วัด รถไถ ไปเก็บเศษเหล็กให้ครบ10อะไหนวะ hotel motel อุ๊ยไอ้เหี้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น ไอเด็กเหี้ยตกใจหมด มันขึ้นชั้น2ได้ปะเนี่ย ถังแก๊ส พัดลม ประแจ ไอ้ของเต็มว่ะ โอ้ยภารกิจเสร็จแล้ว โอเคเขาบอกให้ครับไม้กระดานอีก10ก็เสร็จ เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงซอมบี้อยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ ซอมบี้ป้า นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะโอ้ยเจ็บนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ เรายังดูไม่หมดเลยอ่ะ ขึ้นชั้น2ได้ด้วย โอ้ยมีขวดน้ำ หมดแล้วหมดทุกหลังแล้วอันนี้ โอเคเขาให้ไปที่นู่นอะที่นู่นคืออะไรอะอ๋อบ้านเราเหรอ ตรงนี้ซอมบี้เกลี้ยงตับเลยวะ เราซัดหมดไม่สนเลยอะเรามันเก่งจังวะเรามันไม่ธรรมดาอยู่แล้วอะถือว่าเอาเรื่องนะ ครับเรียกว่าเป็นเกมฟรีที่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะมันเล่นได้ยาวๆเลยนะเนี่ยผมว่าไม่รู้ว่ามันมี co-op หรือเปล่าถ้ามี co-op น่าจะสนุกมากเลยอะเหมือนจะไม่มีหรือเปล่าวะ โอเคทุกคนถือว่าได้ประจนภัยแล้วกันครับถือว่าได้ทำการรีวิวนะครับสำหรับ Trora นะเกมฟรีใน Steam นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับทุกคนใครอยากสนใจมาลองก็มาลองนะสนุกดีเหมือนกันนะอุ้ยกวางเข้ามาในบ้านเรา สนุกดีเหมือนกันนะครับทุกคนเอาอ๋อต้องคาวันนี้ต้องหาแผ่นไม้ก่อนไม้เรามีปะวะไม้เรามี5ท่อนเองอะ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเผื่อมี part หน้าอะไรก็ค่อยว่ากันนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันบ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับผม นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ